กด Short กด Shift กดตรงไหนน้องนาบ ฮัลโหลฮัลโหลน้องนาบ กดไฮไลท์ตรงไหน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love วันนี้ก็ได้สิบเจ็ด love นะคะ ไอโอใส่ชุดเนี่ย พุงออกเยอะเลยนะ <laughs> หรือมันเล็กว่ะ ชุดเล็กหรือว่า
ซื้อมา
มันลายขวาง มันต้องลายลง คิดว่าสามโมง อ๋อ จะได้ ข้าวเหนียวห่อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะ ขอบคุณ สิบเจ็ด love นะคะ กับวันนี้ก็ ห้าล้านดวงตานะคะ ที่อยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ยายไก่ไปไหนอะฮัลโหลฮัลโหลยายไก่ สวัสดีค่ะคุณเสียงดวงนะคะ จากยายไก่นะคะ ขอบคุณน้องหนุ่มนะคะ ขอบคุณน้องวรลักษณ์นะคะ ขอบคุณคุณยายอลิสนะคะ ขอบคุณคุณเสือเยนนะคะ ขอบคุณน้องต้นหลิว ขอบคุณน้องสามารถนะคะ วันนี้ ยายไก่กดตรงไหน ล้างจานอยู่จ้ากดตรงไหนไฮไลท์อะยายไก่ กดไฮไลท์ตรงไหน จะลงแล้วเนี่ยจะกดไฮไลท์หน่อย
เกลียดรถนี่
ก็เข้าตรงที่เคยกดนั่นแหละห้านาที ตรงนี้เหรอ?